สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ครับผมจะมาเล่น Slenderman เนี่ยนะครับ ก็เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรเล่นแล้วครับ คอมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ด้วย ก็เลยเล่น Slenderman ดีกว่า เบาดีครับ ก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเหมือนกัน นี่ครับ Slenderman ภาคแปดหน้า มาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค เอาจริงๆแล้วนะครับ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Slenderman เลยแม้แต่น้อยครับ ทำไมเราเดินช้าเลย Collect all eight page ให้เก็บกระดาษทั้งแปดแผ่นนะครับ เดินช้ามากเลย แล้วแผนที่มันกว้างจะไปหากระดาษจากไหนทั้งแปดแผ่นวะ วิ่ง กว้างไกลมาก เฮ้ย อะไรใหญ่ๆแดงๆ ใหญ่ๆแดงๆไม่รู้กลมๆ หัวมันมน มันต้องมีแน่ๆ ของใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันต้องมีกระดาษอยู่สักแผ่นสองแผ่นเหรอวะ เดี๋ยวเข้ามาดูว่านั่นไง Leave me alone ให้กูอยู่คนเดียว เหรอครับ กูไม่ให้ กูเป็นคนชอบเสือก เสียงกลองมาแล้ว วิ่งเลย ไม่วิ่งดีกว่า Slender มา มีหมอมา วิ่งไม่หนีไม่ได้ แบบใหญ่มาก เจอรู้ว่า เสียงกลองมาแล้ว แบบช่างกว้างไกลเหลือเกิน มันยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ทำไมข้างล่างมันมืดขนาดนี้วะ เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย เสียงกลองมันก็ดังจังเลย ตามเข้ามาเรื่อยๆ เฮ้ย อีผอมมา หน้าจอซ่ากูเพิ่งเก็บแผ่นเดียวจะเล่นกูแล้วเหรอ โอ้โห ตรงหน้ากูเลย อย่าไปมอง อย่าไปมอง อย่ามอง กูวิ่งแล้ว ไม่เอาด้วยแล้ว กูวิ่งแล้ว ไม่เอาเลย ปล่อยกูไปเถอะ กูไม่ทำอะไรมึงเลยนะ กูไม่เคยฆ่าพ่อล่อแม่มึงเลย อุ้ย จะแพ้แต่แผ่นแรกไม่ได้ อย่าไปมองมันครับ มันตามเราหลังมา เราไม่มองมัน มันก็ไม่ทำอะไรเราหรอก เดินหนีไป เป็นกูกูเจองี้กูวิ่งเลยเนี่ย นี่ยังเดินใจเย็นได้ขนาดนี้ มีหมาเห่าด้วย เดินช้าเหลือเกิน จะไปหาไหนวะเดินตั้งนานไม่เห็นเจออะไรเลย ต้นไม้พันคดเคี้ยวเหลือเกิน อยากจะหันหลังไม่มองแต่ไม่กล้าแล้วเจอไอ้ผอมันเดินอยู่ข้างหลัง หันมองหน่อย โอ้โหหันไปแป๊บเดียวมันซ่าเลย ตรงนี้มันโล่งเหลือเกิน เสียงแมลงร้องจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด จิ๊ดจิ๊ด เสียงก้าวเดินดังมากเลยนะเนี่ย ต้นไม้ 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 ต้นไม้นี่ก็ต้นไม้ ที่ไหนเนี่ยต้นไม้เยอะขนาดนี้ อะไรวะใหญ่ๆมันเดินไปหรือยังอ๋อต้นไม้ ผอมตามมาไหม อีผอมไม่ตามมาแล้ว โอเคแล้วรอดอีผอมไปแล้ว แต่เจอต้นไม้อยู่ ต้นไม้เยอะด้วย จะไปทางไหนวะเดินตั้งนานไม่เห็นเจอเลยเจอแผ่นเดียวเอง เนี่ยต้นไม้ มันไม่มีจุดสังเกตเลยว่าอะไรจะอยู่ตรงไหนเนี่ยมีแต่ต้นไม้เต็มไปหมด วิ่งมากเลย ไอ้รู้แค่นี้ปีนออกก็ไม่เป็น แต่เสียงตอนล่นคือเราปีนมันเข้ามาดีกว่า เสียงกลองมันก็ดังเรื่อยๆใครเป็นคนตีวะไปตบกระบาลสักครั้ง เฮ้ย อีพอร์ตไม่มีกระดาษก็ไม่มี แบบช่างกว้างใหญ่กาวไกลยาวไกล แมลงร้องอีกแล้ว กรีดกรีด กรีดกรีด อะไรอ่ะ ต้นไม้ต้น ต้นนี้ต้นใหญ่เนี่ย เดินอ้อมหลบเข้าไป ไม่มีจุดสังเกตให้กูเลยว่าอะไรมันคืออะไรหรือมีบอกใบ้ก็ไม่มี เดินหามั่วสุมอย่างนี้จะไปเจอไหมเนี่ย กรับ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  เสียงย่ำดังลั่นโลก เดินตามของนี้ไม่เจอแน่นอน เราต้องพุ่งตรงมาตรงกลาง นั่นไง คิดถูกแล้วที่เดินออกมาเจอรถเลย มันต้องมีกระดาษอยู่อย่างแน่นอน รถขนน้ำมันด้วยทำไมเราขับรถไอ้ชนไอ้ผีอีผอมไปเลยวะ ประตูเปิดอยู่ เจอกระดาษแล้ว follow บอกว่าอีผอมมันเดินตามเรามาเป็น stalker โรคจิต โอเคได้สองแผ่นแล้ว ไม่เคยเล่นมาไกลขนาดนี้เลยเนี่ยอย่างมากเก็บได้แผ่นเดียวกูก็แพ้แล้ว แผ่นที่หนึ่งอยู่ เฮ้ยจอซ่าจอซ่าอย่าไปมอง กลับด้าน อีผอมเฮ้ยอีผอม อุ๊มันซาอีกแล้ว ตามเรามาอีกแล้ว เดินช้าจังวะ อีผอมไม่อยู่ใช่ไหม ไม่อยู่ใช่ไหม กูเดินสามชาติ เวลาเดินป่ามืดอย่างนี้เราต้องร้องเพลงครับ แต่ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรถึงจะเข้ากับไอ้เนี่ย ไอ้ป่าเนี่ย เดินมานานแล้วนะ เฮ้ยต้นไม้ตอนนั้นมันใหญ่ เฮ้ย เฮ้ย บ้านอะไรอ่ะ ต้องวิ่งไปดูหน่อยละ แต่จากประสบการณ์การดูหนังไว้ว่าผมพวกที่เข้าไปในตึกเนี่ยตายแน่นอน แต่ว่าของสำคัญส่วนใหญ่จะอยู่ในตึก นี่มันห้องน้ำนี่ ใครมาสร้างห้องน้ำไม่ได้ป่าอย่างนี้วะ อีผอมไม่ตามมาใช่ไหม เนี่ยมันห้องน้ำอ่ะมันต้องมีแน่นอนนะข้างในนั้นอ่ะ แต่กูไม่กล้าเดินเข้าไป อีผอมไม่ตามมาด้วย โอเคสักตั้ง พอเดินเข้ามาแล้วเปลี่ยนเสียงเดินด้วย โอ้โหสะดุ้งเลยกูอย่าไปมองอย่าไปมองวิ่งเลย วิ่งเลยโอ้โหมันตี สะดุ้งเลยขนลุกเลยกู อีผอมมึงดักหน้ากูอย่างนี้เลยเหรอรู้เรื่องกูเดินไปทางนั้น ดักไปตีกระบาลแม่ง ไปข้างหลังไปตีขมับมัน กูไม่กล้า ไม่เอาแล้วกูไม่ไปละ ไปดีกว่า เฮ้ย แทงขี้เอ้ยแทงน้ำ เก่าเชีย มีหลายแทงด้วย ต้องมีกระดาษแปะอยู่อย่างแน่นอน โอ้แทงเยอะขนาดนี้โอ้โห มึงดักกูทุกที่เลย อีผอมเอ้ย มันอยู่ข้างหลังไอ้แทงเนี่ย กูวิ่งหนี โอ้ยกูมองมึงเสี้ยวเดียวก็ไม่ได้ กูกลับเข้าไปห้องน้ำดีกว่า กูเยี่ยวจะเล็ดแล้ว กูกลัวเยี่ยวกูเล็ดแล้วเนี่ย มันอยู่ข้างหลังเรามันคงว้าไม่ได้ใช่ไหม ถ้ามันโผล่มาข้างหน้ากูนี่กูตกใจเลยเนี่ย ใครคนสร้างห้องน้ำวะไม่มีไฟสักดวง เฮ้ย โอ้โหดักกูทุกที่ มึงมีจิตสัมผัสหรือไงวันนี้รู้ว่ากูจะเดินไปทางนั้นน่ะ มี sixth sense หรือไง เป็นริวจิตสัมผัสเหรอ กูไม่เดินไปทางนั้นละ เปลี่ยนทางเปลี่ยนเป้าหมาย ห้องน้ำเดี๋ยววันหลังค่อยมาสำรวจ อันเยี่ยวไว้ก่อน มันช่างยาวไกล เฮ้ยดอเอ้ยตอ ผีกระดาษแผ่นที่สาม Help me กูช่วยมึงยังไงล่ะมึงเดินตามกูอย่างเงี้ย เสียงอะไร อ๋อ อีโสดประสาทแก้วหู รู้สึกจะวนลูปไปเรื่อยๆด้วย สามแผ่นแล้วอีอีผอบมันต้องโหดขึ้นแน่ๆ ทำไมจอเริ่มเขียว เอาจริงแล้วในเรื่องของ Slenderman เนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยเลยมันนะครับ ที่โหลดมาเนี่ยเพราะเห็นคนอื่นเขาเล่นก็เลยอยากลองเล่นดูก็โหลดมา เฮ้ยต้นไม้ใหญ่อีกแล้ว ต้นเดิมเปล่าวะ กูเคยเดินผ่านมาแล้วนี่ แล้วกูเปลี่ยน อีผอมไม่ตามมา อะไรอีก อะไรอีก จะบอกว่าเป็นห้องน้ำอีกอะ กำแพงเรียงกัน กระดาษแผ่นที่สี่วิ่งเข้าไปเลย สเลนเดอร์ กูไม่อ่าน กูยืนอ่านในอีพอมันไล่กู สี่แผ่นแล้วครับคุณผู้ชม ไม่เคยเก็บได้ขนาดนี้มาก่อน โอ้โห มันตามกูมาแล้วมันตามกูมาแล้วมันตามกูมาแล้ว พ่อเอ้ยกูด่าพ่อล่อแม่มึงหรือไงไม่เคยฆ่าพี่น้องเลยนะ ทำไมมันมืดลงวะ เล่นมาตั้งนานยังไม่ได้เลยเลยเนี่ย ได้กระดาษสี่แผ่น เก็บได้ครึ่งหนึ่งแล้ว เรามาได้ครึ่งทางแล้วครับ อีผอมันอยู่ทางซ้ายเราผมจำได้ แต่มันวาร์ปได้อะ เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ตามเรามาแล้ว วิ่ง ที่สเต็ปหลอกลวงเซเลนเดอร์วิ่ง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 สวัสด วิ่งวิ่ง ทำไมข้างล่างจอเริ่มสีฟ้า ตาฝาดคนเดียว อ๋อผมตาฝาด ท่ามกลางความมืดมิด เดินเข้าไปในยาตี เดินหนีอีผอม ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไม้เฮ้ย รู้สึกไฟมันมอดป่ะมีไฟ เปิดไฟ ต่ออีกแล้ว ไฟมัน มันเบาเปล่ารู้สึกว่าตอนแรกไฟมันสว่างกว่านี้ ต้นไม้ ต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้ ต้นไม้เต็มไปหมดเลย กลับมาที่แท็งน้ำอีกแล้ว ชักเหนื่อยแล้วนะ อุ้ยจอซ่า อีผอมมันแอบอยู่ในถังขี้ อีผอมกินขี้ เป็นไฟฉายที่มีประโยชน์มากเลยโอ้โห กูไม่เอาแล้วกูวิ่งหนีวิ่งหนี อีพอบโอ้ยตรงหน้ากูนี่เองมันตามมาแล้วกูเก็บได้สี่แผ่นมันอาฆาตแค้นกูมากเลย กูแค่เก็บกระดาษเฉยๆมึงคิดแค้นเลยกูวะ อยากได้กระดาษกูไปซื้อให้ หรือซื้อจากสหกรณ์โรงเรียนกูเลย ซื้อให้ได้เลยอยากได้กี่แผ่นกูซื้อให้ตั้งแปดร้อยเก้าร้อยแผ่น ติดตามมาไหม อ้าว มากลับไปที่แท่งแล้ววะ โอ้ ยังดังกังวาน โอ้ย ชักเหนื่อยเกมนี้แล้วนะ อ้าวไฟดับ ชิบหาย เปิดดิ เวละไฟหมด เวแล้ว ฟัก โอ้โหมันตามกูมาแล้วกูวิ่งหนีเลยแปะไปมองไปมองมองขึ้นฟ้า มองท้องฟ้า บนดวงดาวมีดวงนับฟ้าหรือเปล่าวะ ดาวนับล้าน ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ร้องไงต่อไม่รู้ไม่เคยฟัง เวแล้วไฟดับจะเล่นยังไงเนี่ยมองทางไม่เห็นมองฟ้าไปเรื่อยๆแล้วกัน ห้องน้ำ เวแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ไฟฉายผมแบตหมดครับ แล้วกูจะเล่นยังไง เอาแบตคืนมาเอาไฟฉายคืนมาแล้วถ้าไม่มีกูจะเล่นยังไง ถ้าอีพอมันตามกูมาทำยังไง กูตายเห็นเห็นเลยอย่างเงี้ย แต่กูไม่มีแบตสำรองเลยหรือไงเดี๋ยวเข้ามาในป่าคนเดียวเนี่ยโอ้ยตรงหน้ากูกูแพ้เลย แพ้แล้ว เฮ้ย เหนื่อยใจ จบแค่นี้แล้วกันครับคุณผู้ชมครับ เจอคราวหน้าผมจะ cast เกมที่มาถล่มโลกแล้วกันนะไม่เอาด้วยแล้วเกม Slenderman เกมผีเนี่ยโอเคครับเจอกันคราวหน้าแค่นี้นะครับ